First, this is a chicken stock, or maybe you can use pork bone. Also can, up to you. อันนี้เป็นน้ำซุปที่ได้จากการต้มโครงไก่ หรือคุณผู้ชมจะใส่ซี่โครงกระดูกหมูก็ได้ตามใจชอบ เราจะต้องรอจนกระทั่งเดือดซะก่อนนะครับ และสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือทูน่าในน้ำแร่ We have to prepare tuna in spring water. One can. Open. We use the water inside and the tuna. ใช้ทั้งน้ำแล้วก็เนื้อทูน่าจากกระป๋องด้วยนะคุณผู้ชม We drain the spring water into the chicken stock. Let it boil. So good smell. Really tuna inside already. เห็นไหมใส่น้ำแร่ที่ได้จากกระป๋องลงมานิดนึง กลิ่นมันก็หอมชวนรับประทานแล้วนะครับ Now it's boiled already. เดือดแล้วนะคุณผู้ชม เราก็ใส่ spinach ลงไปซะก่อน Cook spinach. Choose only the leaf. ใส่ผัก spinach ก็เลือกอ่อนๆนะ the young leaf. This kind of vegetable the children like to eat. ผักแบบนี้เด็กชอบนะ A pinch of salt. Just a little bit sugar. น้ำตาลทรายนิดนึง and ground pepper. เกลือป่น น้ำตาล พริกไทยป่น and soybean sauce ซีอิ๊วขาว or maybe you can use seasoning sauce ซอสปรุงรสก็ได้ It's up to you. Then mix together. You can taste it now. Please don't too salty. ชิมซะ ระวังอย่าให้มันเค็มแล้วกัน Cover and wait a moment until it's really boil and the spinach is really soft. คุณผู้ชมเคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่ง ให้แน่ใจนะครับว่าผัก spinach ของเรานุ่มเหมือนอย่างที่เด็กๆต้องการนะครับ เอาละเดือด It's really boil. กลิ่นหอมน่ารับประทานมาก The soup is really sweet and really tasty. Tuna เราก็ใส่ after the mineral water, now the tuna meat.
เยอะมาก This kind of soup is not good for only for the children, but also for adult or maybe for the old people, because the spinach and tuna is really good for our health. Tuna ไม่ใช่เมนูนี้ไม่ใช่ดีเฉพาะกับเด็กนะคุณผู้ชม กับผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นอย่างเราก็เหมาะมาก Before we serve, century egg ไข่เยี่ยวม้า ใส่ลงไป Make the soup fantastic and really sweet, but have to be gentle. จะทำให้น้ำแกงหวานการใส่ไข่เยี่ยวม้า แต่ต้องคนเบาๆนะ After we add already, not stir. อย่าไปคนมันให้อีหลุบพลุบพลับมาก And the last, break egg. ตีไข่พอแตก And add inside and stir slowly, slowly, and wait until it's really boil and egg about 80% cook. ไข่สุกประมาณ 80% พอ stop and serve immediately. รับประทานทันทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วย เห็นไหมคุณผู้ชมน้ำแกงก็ใสๆนะ น่ารับประทาน มีไข่เยี่ยวม้า มีทูน่า ผักสปิเนช แล้วก็ยังมีไข่ไก่อีก ยืนยันได้คุณผู้ชมว่าดีต่อสุขภาพจริงๆ I can confirm that it's really good for your health.
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com